สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องของอาจารย์เกษมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะกลับมาเจอกัน วันนี้ตรงกับวันศุกร์นะครับ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ศุกร์สิบสี่ ไม่ใช่ศุกร์สิบสามนะครับ ศุกร์สิบสี่กรกฎาคมนะครับ อ่ะมาก่อนอื่นขอเช็คสัญญาณกันสักนิดหนึ่งก่อนกันละกันนะ ว่าช่องของอาจารย์เกษมตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะฮะ อ่ะขึ้นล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 ะสัญญาณเราของเราขึ้นแล้ว นะครับอ่ะเดี๋ยวขอเช็คเสียงสักหน่อยนึงก็แล้วกัน เสียงโอเคไหม อ่ะขึ้นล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 ะสัญญาณเราของเราขึ้นแล้ว นะครับอ่ะเดี๋ยวขอเช็คเสียงสักหน่อยนึงก็แล้วกันอ่ะโอเคเสียงชัดเจนดีนะครับอืมอ่า ก็ ช่วงนี้ใกล้กลางเดือนเข้าไปทุกทีแล้วนะครับพอใกล้ๆกลางเดือนนี่ความหวังของคนทั้งประเทศก็อยู่ที่เรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับวันนี้เรามาดูเรื่องนี้จากมติชนออนไลน์ดีกว่านะครับในมติชนออนไลน์ก็ออกมาบอกว่ากองสลากออกมาบอกแล้วนะครับว่าลอตเตอรี่ที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปผีน้อยหรือกบไชโยนั้นมีโอกาสจะถูกรางวัลสูงกว่าแบบอื่นจริงหรือคุณผู้ชมเคยเห็นไหมครับบนลอตเตอรี่เนี่ยจะมีรูปกบไชโยกบแบบไชโยเลยนะฮะหรือว่าเป็นรูปผีน้อยนะเอออันนี้มันจริงหรือไม่จริงยังไงนะครับไปดูเรื่องนี้พร้อมกันดีกว่าจากมติชนออนไลน์บอกว่ากองสลากบอกแล้วลอตเตอรี่ที่มีสัญลักษณ์ผีน้อยและกบไชโยมีโอกาสถูกรางวัลสูงกว่าแบบอื่นจริงหรือนะครับก็วันนี้ครับสิบสี่กรกฎาคมศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยแจ้งว่าตามที่ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องลอตเตอรี่ที่มีสัญลักษณ์ผีน้อยและกบไชโย จะมีโอกาสถูกรางวัลสูงกว่าแบบอื่นทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงกับทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกระทรวงการคลังก็พบว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จนะครับตัวที่เป็นรูปกบไชโยหรือว่าเป็นรูปผีน้อยไม่จริงเป็นข้อมูลเท็จนะครับกรณีที่มีการชวนเชื่อเรื่องการเสี่ยงโชคโดยระบุว่าลอตเตอรี่ที่มีสัญลักษณ์ผีน้อยและกบไชโยจะมีโอกาสถูกรางวัลสูงกว่าแบบอื่นทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกระทรวงการคลังได้ตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริงโดยรูปภาพดังกล่าวเริ่มใช้มานานแล้วนะครับตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งสำหรับการพิมพ์ที่มีไว้ตรวจสอบความถูกต้องของสลากว่าเป็นของจริงหรือถูกแก้ไขมาแล้วหรือไม่ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับโอกาสการถูกรางวัลตามที่มีการกล่าวอ้าง และที่สำคัญสัญลักษณ์รูปภาพที่นำมาพิมพ์ก็มีจำนวนมาก และสลากเองในแต่ละใบก็มีภาพที่ไม่ซ้ำกันนะครับ อีกทั้งสลากที่มีรูปผีน้อยหรือกบก็มีโอกาสถูกรางวัลได้ เพราะในงวดหนึ่งมีลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลประมาณหนึ่งล้านสี่แสนใบ ในจำนวนนี้ก็อาจจะมีรูปภาพผีน้อยหรือกบปรากฏอยู่ได้ แต่รูปภาพสัญลักษณ์อื่นๆ ก็มีโอกาสถูกรางวัลเหมือนกันนะครับ สัญลักษณ์สองสัญลักษณ์นี้คุณผู้ชมดูดีๆนะ รูป กบไชโย หรือรูปผีน้อย กองสลากบอกแล้วว่าโอกาสที่จะถูกรางวัลก็พอๆกับรูปอื่นๆนะครับ ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อและขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าว ต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติม จากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล กระทรวงการคลัง สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ จี แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ หรือโทรไปที่ ศูนย์สอง ห้าสองแปด เก้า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  เพราะฉะนั้นบทสรุปของเรื่องนี้คือ รูปสัญลักษณ์ที่เป็นรูป ผีน้อยหรือกบไชโย มีไว้เป็นส่วนหนึ่งสำหรับการพิมพ์สลาก มีไว้สำหรับการตรวจสอบความถูกต้องว่าเป็นของจริงหรือถูกต้อง หรือว่ามีการแก้ไขมาแล้วหรือไม่ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับโอกาสการถูกรางวัลตามที่มีการกล่าวอ้างนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ไปตรวจสอบกับหน่วยงานที่เป็นต้นสังกัดของเรื่องนี้คือสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกระทรวงการคลังกันต่อได้เลยทีเดียวนะครับ และขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ด้วยสำหรับเรื่องนี้นะครับอ่ะมาสั้นๆ เท่านี้ก่อนก็แล้วกันสำหรับไลฟ์นี้ ขอบคุณมากจนกว่าจะได้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับผม